สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่รายการ Teacher Like สาระ with TEACHDENT SHARED episode ที่ หก ตอนที่ หก ครับ หลังจากที่เราเดินทางกันมา ห้า คลิปนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกเนี่ย ก็จะพอเห็นว่านะครับในคลิปที่ หนึ่ง ถึงคลิปที่ ห้า เนี่ยเป็นกิจกรรม Warm Up หรือกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนสนุกสนุกแทบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ในตอนนี้ครับใน episode ที่ หก เนี่ยเราจะขยับมาในเชิงวิชาการนิดนึงนะครับ ขยับมาในเชิงวิชาการนิดนึง แต่บอกเลยว่าวิชาการที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยเป็นวิชาการที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการสอนในห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเริ่มต้นบทเรียนครับ ก็มีจุดกำเนิดง่ายๆครับ จากการที่ตัวเองเนี่ยได้ทำการเรียนการสอนออนไลน์ อยู่ที่บ้านนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไอเดียเดิมๆ วิธีการเดิมๆที่ตัวเองเคยรู้เคยใช้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างเริ่มใช้ไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างเริ่มที่จะไม่เหมาะกับการเรียนการสอนออนไลน์ครับ ก็เลยอยากจะลองหาวิธีการใหม่ๆบ้างนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ เหลือบไปเห็นหนังสือนะครับ เกี่ยวกับการศึกษาที่ตนเองซื้อไว้นานแล้วนะครับ ก็เลยลองมาเปิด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 ดู เจอเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือการเริ่มต้นบทเรียนนะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT SHARED ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้และเก็บวิธีการดีๆ ในการเริ่มต้นบทเรียนไปใช้กันครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการในการเริ่มต้นบทเรียนแต่ละข้อที่เลือกมาในวันนี้นะครับ ซึ่งหนังสือศาสตร์และศิลป์ของการสอนเนี่ยได้นำเสนอการเริ่มต้นบทเรียนเนี่ยไว้ทั้งหมด สิบสาม ข้อด้วยกัน แต่ในคลิปนี้นะครับผมเลือกมานำเสนอเพียง หก วิธีการเท่านั้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีวิธีการอะไรบ้างนะครับ ในหนังสือใช้คำค่อนข้างใหญ่ครับ เขาใช้คำว่ายุทธศาสตร์ของการเริ่มต้นบทเรียน นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณครูจะใช้วิธีการใดในการเริ่มต้นบทเรียนเนี่ย คุณครูจะต้องศึกษาวางแผนไว้อย่างเป็นระบบระเบียบซะก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะหมายถึงการเตรียมวิธีการ กระบวนการ ข้อคำถาม เครื่องมือช่วยนะครับ เพื่อที่จะให้วิธีการที่เราจะนำไปใช้ หรือยุทธศาสตร์ที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แล้วเขาก็บอกไว้ว่ายุทธศาสตร์ของการเริ่มต้นบทเรียนเนี่ยคือการนำเสนอความรู้ใหม่เพียงนิดเดียวเท่านั้น ให้กับนักเรียนเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเราสามารถกระตุ้นนักเรียนด้วยวิธีการใดได้บ้าง เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้นึกถึงความรู้เดิม แล้วนำความรู้เดิมที่ตัวเองมีเนี่ย ไปเชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ ให้ตนเองเนี่ยเข้าใจความรู้ใหม่ได้ง่ายขึ้น หรือเข้าใจความรู้ใหม่ได้อย่างแนบแน่นมากยิ่งขึ้น นี่คือความหมายหรือนิยามของการเริ่มต้นบทเรียนนะครับ หรือว่ายุทธศาสตร์ของการเริ่มต้นบทเรียน ตอนนี้ทุกท่านอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ายุทธศาสตร์ที่เลือกมาในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าวิธีการก็แล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆหน่อยนะครับผม วิธีการที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการใช้ข้อมูลกระตุ้นความสนใจ ถามว่าใช้ยังไงครับ กระบวนการก็ไม่ยากเลยครับ ก็คือการที่คุณครูเนี่ยให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมเพื่อกระตุ้นความสนใจต่อเนื้อหาที่จะเรียนนะครับ เช่น คุณครูให้นักเรียนอ่านข่าวออนไลน์ อ่านบทความสั้นๆ ให้ดูคลิปวิดีโอ ฟังพอดแคสต์ หรือให้ดูสื่อสถานการณ์จำลองนะครับ ที่มีความยาวเหมาะสมไม่สั้นหรือไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นบทความเนี่ยก็อาจจะเป็นสัก สองถึงสาม ย่อหน้า ถ้าเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยก็อาจจะสัก หนึ่งถึงสาม นาทีหน้ากำลังจะพอดีนะครับ เครื่องมือออนไลน์ที่สามารถช่วยได้นะครับ แล้วก็ทำให้กิจกรรมนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่ามีความหลากหลายมากขึ้น ก็อาจจะเป็น YouTube เป็น Padlet หลังจากที่อ่านบทความเสร็จแล้ว ดูคลิปจบแล้วก็อาจจะให้เสนอความคิดเห็นลง Padlet ก็ได้ หรือครูอยากเก็บข้อมูลในการดูวิดีโอ ก็อาจจะใช้ Edpuzzle ก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากให้มีปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียนมากขึ้น ก็อาจจะใช้ Poll Everywhere ก็ได้ นี่คือวิธีการที่หนึ่ง ข้อมูลกระตุ้นความสนใจครับ ต่อไปไปดูวิธีการที่สองนะครับ วิธีการที่สองชื่อว่าฉันรู้อะไรบ้างนะครับ วิธีการนี้เนี่ยคุณครูอาจจะต้องให้นักเรียนเนี่ยเตรียมกระดาษ หรือสมุดก่อนนะครับ เพื่อที่จะเขียนลงไปนะครับ ถามว่าเขียนอะไรครับ ก็เขียนความรู้เดิมของตนเองลงไปในกระดาษ ว่าตนเองเนี่ยมีความรู้ในเรื่องนั้นแล้วอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่เด็กแต่ละคนเขียนแล้วเนี่ยอาจจะให้เวลาสักสามนาทีในการเขียนคนเดียวก็ได้ เมื่อเขียนคนเดียวเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็จับคู่ให้กับเด็กๆ ใครสอนผ่านซูมก็อาจจะ breakout room แล้วจับคู่ก็ได้ ใครสอนผ่านระบบอื่นๆ ก็อาจจะจับคู่ให้เด็กก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณครูจะออกแบบเลย หลังจากที่จับคู่ให้เด็กแล้วเนี่ยก็ให้เด็กๆแลกเปลี่ยนคำตอบกัน แลกเปลี่ยนความรู้เดิมซึ่งกันและกันนะครับ ที่เรียกว่าการอภิปรายกันนั่นเอง อาจจะฉันรู้อันนี้นะ เธอรู้อันนี้นะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ และเมื่อแลกเปลี่ยนกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ตัวแทนนะครับ ของคู่นั้นๆเนี่ยมาแบ่งปันคำตอบ กับเพื่อนๆทั้งชั้นเรียนครับ และเมื่อนักเรียนแบ่งปันคำตอบแล้วเนี่ยคุณครูก็อาจจะเป็นคนสรุป คำตอบของนักเรียนเนี่ยลงบนกระดานออนไลน์อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักเรียนทั้งชั้นเห็นว่านี่คือความรู้เดิมเกี่ยวกับเรื่องที่ คุณครูเคยสอนมาแล้วนะครับว่าเด็กๆรู้อะไรบ้างจำอะไรได้บ้างเข้าใจอะไรบ้างเพื่อให้เด็กๆเห็นภาพรวมความรู้ของชั้นเรียนทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถามว่ากระดานออนไลน์เนี่ยนะครับใช้อะไรได้บ้างนะครับคุณครูก็อาจจะใช้ Padlet ใช้ Linoit ก็ได้ใช้ Google Doc ก็ได้หรือใช้ Google Slide ก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณครูจะไปออกแบบเลยนะครับลองเลือกสักหนึ่งเครื่องมือที่สะดวกและใช้ง่ายๆนะครับแล้วก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับผม วิธีการที่สามครับวิธีการที่สามก็คือวิธีการที่เรียกว่าคำถามเริ่มต้นครับแน่นอนครับอันนี้ผมเชื่อมั่นว่าคุณครูหลายท่านใช้อยู่แล้วนะครับว่าก่อนจะสอนเรื่องใหม่ๆก่อนจะสอนเนื้อหาใหม่ๆเนี่ยคุณครูก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับบทเรียนที่กำลังจะสอนนะครับว่า เด็กๆรู้เรื่องนี้ไหมเคยเห็นเรื่องนี้ไหมเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมนะครับเข้าใจเรื่องนี้ว่ายังไงมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงเพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจแล้วก็กระตุ้นความรู้เดิมของนักเรียนนะครับ ในหนังสือเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้คำถามปลายเปิดนะครับอย่างเช่นทำไม เพราะอะไรอย่างไร ถ้าเป็นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ทำแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับพยายามใช้คำถามปลายเปิดเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยกล้าคิดกล้าตอบมากยิ่งขึ้น เครื่องมือออนไลน์ที่แนะนำครับเช่นเดิมครับ Padlet แต่ก็เพิ่มเติมเข้ามาอย่างเช่น Mentimeter หรือถ้าเกิดคุณครูตั้งคำถามแล้วอยากให้เด็กๆสนุกเนี่ยอาจจะให้เด็กๆแย่งกันตอบก็ได้แต่เมื่อแย่งกันตอบแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหานะครับดูไม่ทันฟังไม่ทันก็อาจจะใช้เครื่องมืออย่าง ซี จี จี ดอท บี ยู แซด แซด เพื่อเช็คคำตอบดูว่าใครกดตอบก่อนตอบหลังแล้วก็มีสิทธิ์ในการตอบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งวิธีการที่สามคือใช้คำถามเริ่มต้นครับ วิธีการที่สี่นะครับก็คือการจัดระบบความรู้ถามว่าจัดระบบความรู้ยังไงครับคุณครูก็ เตรียมแผนผังความคิดหรือ mind mapping นะครับหรืออาจจะทำเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้เพื่อแสดงโครงสร้างของความรู้ใหม่ที่จะสอนและเชื่อมโยงกับความรู้เดิมนะครับการที่นักเรียนได้เห็นภาพรวมของเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยจะทำให้นักเรียนรู้ และเข้าใจว่าตนเองเนี่ยจะต้อง เรียนอะไรบ้างจะต้องรู้อะไรบ้างจะต้องปฏิบัติอะไรได้บ้างซึ่งการจัดระบบความรู้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งในวิธีการของการเริ่มต้นบทเรียนที่ very good หรือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเครื่องมือที่ช่วยสร้าง mind mapping ออนไลน์นะครับแนะนำอย่างเช่น coggle dot it MindMeister นะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากสร้างอินโฟกราฟิกง่ายๆก็อาจจะใช้อย่าง Canva ก็ได้นะครับ ต่อไปไปดูวิธีการที่ห้ากันนะครับวิธีการที่ห้าเนี่ยเรียกว่า เค ดับเบิลยู แอล Chart นะครับซึ่ง เค ดับเบิลยู แอล Chart เนี่ยอาจจะยุ่งยากหน่อยในตอนแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยก็ต้องไปศึกษาก่อนว่า เค ดับเบิลยู แอล Chart คืออะไรหลังจากที่ครูศึกษาเสร็จแล้วครูก็จะต้องมาอธิบายให้นักเรียนฟังอีกว่าตัว K เนี่ยคืออะไร ตัว W เนี่ยคืออะไร ตัว L เนี่ยคืออะไรนะครับ หลังจากที่คุณครูอธิบายเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นักเรียนร่วมกันคิดนะครับ แล้วก็พิมพ์สิ่งที่ตนเองรู้แล้วเนี่ยลงไปในช่อง K นะครับ แล้วก็พิมพ์สิ่งที่ต้องการรู้เนี่ยหรือ want to know เนี่ยลงไปในช่อง W นะครับ แล้วช่องสุดท้ายก็คือตัว L คือ learn คือสิ่งที่เกิดการเรียนรู้ หรือว่านักเรียนได้ความรู้จริงๆนะครับ ลงไปในพื้นที่ที่ครูเตรียมไว้ให้ ซึ่งอาจจะเป็นใน Padlet เป็น Google Doc เป็น Google Slide นะครับ หรือว่าเป็นการแยกส่วนกันอย่างใน Slido ก็ได้นะครับ ทีละอันนะครับ ทีละทีละส่วน อย่างเช่นอาจจะให้พิมพ์สิ่งที่รู้แล้วก่อนนะครับ หลังจากพิมพ์สิ่งที่รู้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะขยับไปในสิ่งที่นักเรียนอยากรู้นะครับ และเมื่อครูสอนเสร็จจัดกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ย ครูก็ให้นักเรียนมาตอบอีกทีหนึ่งหรือมาพิมพ์อีกทีหนึ่งว่าได้เกิดการเรียนรู้อะไร หรือได้รู้อะไรบ้างจากสิ่งที่ครูสอนจากกิจกรรมที่ครูจัดนะครับ ขออนุญาตลงลึกแค่นี้นะครับ ใครสนใจเกี่ยวกับ เค ดับเบิลยู แอล Chart เนี่ยก็ลองไปสืบค้นเพิ่มเติมนะครับ เพียงแต่อยากจะแนะนำว่า เค ดับเบิลยู แอล Chart เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์หรือวิธีการที่ยอดเยี่ยมมากๆ ในการที่ใช้กระตุ้นความรู้เดิมของนักเรียน ก่อนที่ครูจะเริ่มต้นเนื้อหาใหม่ๆ เริ่มต้นบทเรียนใหม่ๆนะครับ และไปดูวิธีการสุดท้ายนั่นก็คือการ pre-test หรือว่าการสอบก่อนเรียนนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะสอบสัก ห้า ข้อถึง สิบ ข้อก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีหลากหลายรูปแบบข้อคำถามนะครับ เพื่อที่จะทดสอบความรู้พื้นฐานก่อนเรียนของนักเรียน ในเรื่องที่สำคัญนะครับ อาจจะเป็นสาระสำคัญ หัวใจสำคัญนะครับ หรือวัตถุประสงค์การเรียนรู้หรือตัวชี้วัดก็ได้ เพื่อที่จะดูว่าเด็กแต่ละคนหรือว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีความรู้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหน คนไหนมีมาก คนไหนมีกลางๆ คนไหนยังไม่มีนะครับ เพื่อที่คุณครูเนี่ยจะได้เตรียมเนื้อหาบทเรียนได้อย่างครอบคลุม แม่นยำ แล้วก็ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แน่นอนครับ เครื่องมือที่ใช้สอบออนไลน์นะครับ เราเห็นผลแบบเรียลไทม์ มีรูปแบบข้อคำถามที่หลากหลายนะครับ ก็แนะนำอย่าง Class Time อย่าง Socrative อย่าง Google Form นะครับ หรือใครอยากจะ Pre-test เป็นเกมสนุกๆเนี่ย ก็อาจจะใช้อย่าง Quizizz หรืออย่าง Blooket ก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณครูจะไปออกแบบเลยนะครับ และนี่ก็คือ หก ยุทธศาสตร์ หรือ หก วิธีการของการเริ่มต้นบทเรียนที่อยากชวนให้ลองมากๆเลยครับ ใครอยากไปสืบค้นกันต่อนะครับ ก็ไปกันที่เว็บไซต์ หรือว่าไปที่หนังสือก็ได้นะครับ หนังสือก็คือศาสตร์และศิลป์ของการสอนนะครับ หรือใครจะอยากไปที่เว็บไซต์ก็ลองไปที่เว็บไซต์ go to know dot org slash post slash หกสองเก้าห้าสองแปด นะครับ ซึ่งคนที่ แต่งหนังสือเล่มนี้หรือว่าเขียนหนังสือเล่มนี้หรือเขียนบทความก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Teacher Like สาระ with TEACHDENT SHARED ตอนที่หกครับพบกันใหม่ episode หน้าอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT SHARED ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ